一瞬に出会った三つの心は折れることない正義の印さ。 Oh, just like.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกับมิกอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการรีวิวเนาะการ์ดไซส์ใหม่นะครับสำหรับ clan นารุคามินั่นเองเนาะ ก็การที่เราจะมาครับรีวิวในคลิปนี้นะก็จะมีทั้งหมด2ใบด้วยกันเนาะใบแรกนะครับก็จะเป็น Eraser Dragonic Descendant Sigma เนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น True Elixir Rinchu แห่งดอกไม้พิษนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการ์ด2ใบใหม่เนาะของสายนี้นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวขอ ride เป็นตัวนี้นะครับผม ก็ clan ที่เราเจอในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น Dimension Police นั่นเองเนาะนะครับ โอเคกด Battle เลย Vanguard ตีไปก่อนเนาะ Draw Trigger นะครับโอเคขึ้นมือแล้วนะครับก็ถามว่าทั้ง2ใบนี้เนี่ยมีการโดนปรับเปลี่ยน skill อะไรมาบ้างไหมก็โอเค skill ตัวนี้จะไม่ใช้นะครับก็มีการโดนปรับเปลี่ยนอยู่1 skill นะครับก็คือจะเป็น Sigma นะครับซึ่ง Sigma เนี่ยก็มีการโดนปรับเปลี่ยน skill ก็คือจะเป็น skill ที่2ของพี่แกเขานะครับซึ่ง skill ที่2ของพี่แกเขาเนี่ยคือทางเกมนะครับเขาทำมานะครับเพื่อให้ใช้กับการ์ดใบนี้เท่านั้นนะ เพื่อให้ใช้กับการ์ดใบนี้เท่านั้นเนาะซึ่งอันนี้คือการโดนปรับเปลี่ยนนะครับของ Sigma นั่นเองเนาะนะครับโอเค ฝั่งตรงข้ามก็ตีมาเนาะ trigger ออก2ใบอย่างนี้ไม่ดีมั้ง <laughs> นะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามก็ตีแค่นี้เนาะ9ใบแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ ride เป็นตัวนี้เนาะ ride โดแล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ แล้วก็ แป๊บนึงนะแล้วก็เอาตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้เนาะนะครับกด battle เลยนะครับ rear guard ตีไปเนาะถามว่าการที่การ์ด2ใบนี้มาเนี่ยคือมันทำให้สายนี้เนี่ยน่าเล่นมากยิ่งขึ้นไหมส่วนตัวคิดว่าคือมันก็น่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับด้วย skill ของ Sigma เนาะเพราะว่า skill ของ Sigma เนี่ยคือมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะในเรื่องของ skill ของมันเนาะซึ่งถ้า Sigma เนี่ยเป็น rear guard มันก็มีประโยชน์นะครับถ้ามันเป็น vanguard มันก็มีประโยชน์เหมือนกันเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็ ride เป็นตัวนี้มาครับเพราะว่า skill ของ Sigma เนี่ยคือมันเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับในเรื่องของการปิดเกมนะครับเพราะว่า skill ของ Sigma เนี่ยถ้ามันเป็น rear guard มันก็มีประโยชน์นะครับในเรื่องของการตีคือ skill ของ Sigma เนี่ยคือมันสามารถ stand ได้นะครับนะถ้ามันตีฝั่งตรงข้ามไม่เข้าฮิตเนาะถ้ามันเป็น vanguard ครับมันก็จะช่วยเสริมให้ skill ของซีเรียสเนี่ยนะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะนะครับนะโอเคอันนี้คือส่วนของข้อดีของ Sigma นะครับเดี๋ยวเรา ride เป็น Sigma เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสาย Eraser นะครับนะท่านผู้ชมลืมบอกไปเนาะเมื่อกี้นะครับ โอเคก็ stride แรกเนี่ย stride เป็นตัวนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับนะโอเคแล้วก็เอาตัวนี้นะครับลงไปเนาะ โอ้ heal trigger ขึ้นมือโอเคนะครับเดี๋ยวเราใช้ skill ของตัวนี้นะเพื่อหาการ์ดเกรด3เนาะ ไม่มีนะครับแป๊บหนึ่งนะดูซิกมาแป๊บหนึ่งนะครับ ซิกมาเราเหลือ ไม่เหลือแล้วเดี๋ยวทำไมมันไปไวจังเลยอ่ะ อ๋อ <laughs> เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่นะ เอาตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้เนาะแล้วก็ เอาตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ ตัวนี้จะไม่ใช้นะครับใช้ skill ของ Vanguard ไปเลยเนาะ skill The Hanzo ซึ่งจะเอาตัวนี้นะครับเข้าไปเนาะ แล้วก็โบโบโอเคนะครับแล้วก็กด Battle เลยนะครับ ให้ rear guard ตัวนี้ตีใส่เนาะ ซึ่งเอาตรงๆนะซิกมาเนี่ยไปอย่างไวนะครับนะท่านผู้ชม โอเคแล้วก็ Vanguard ตีไปนะครับ ซิกมานี่ไปไวเหลือเกินนะครับ <laughs> นะ draw trigger นะครับส่งพลังให้กับ Vanguard เนาะ แล้วก็ critical trigger ส่งพลังให้กับ Vanguard นะครับ โอเคนะครับฝั่งตรงข้ามก็ไม่มี trigger นะครับก็จบ turn ประมาณนี้เนาะซึ่งเดี๋ยว turn หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดเกมฝั่งตรงข้ามเขาได้แล้วนะครับ ก็ส่วนของการปิดเกมครับผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการปิดเกมเนาะ โอเคแล้วก็ส่วนของการที่เราจะทิ้งเนี่ย เอาอีกแล้ว <laughs> คิดหนักอีกแล้วนะครับก็ส่วนของการที่เราจะสองตัวนี้นะครับผม ลงไปเลย stride ต้องมาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ skill ของซิกมานะครับ Counter Blast โอเคแล้วก็ skill ของตัวนี้นะครับผม จำชื่อไม่ได้นะครับ <laughs> นะโอเคก็เดี๋ยวเราจะขอ call นะครับตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้เนาะแล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้นะครับ skill The Hanzo โอเคแล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้เนาะ skill The Hanzo เราจะ ใช้นะครับใช้โอเคแล้วก็เอาตัวนี้ออกไปนะ แล้วก็ทอโซ่หนึ่งนะครับหงายการ์ด ฮะโอเคกด battle เลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ Vanguard ตีใส่ไปเลยเนาะต้องมี PG นะนาย ตาย heal trigger นะครับส่งพลังให้กับ rear guard ตัวนี้เนาะ PG ต้องมานะ ไม่มานี่คือซวยนะถามว่าใครซวยผมมาซวยนั่นไง <laughs> รีวิวนี่ยากเย็นเหลือเกิน การ์ดใบนี้ นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดซ้ายใหม่นะครับสำหรับ clan นารุคามิเนาะสำหรับสาย Eraser นะครับถามว่าเป็นไงบ้างสำหรับ2ใบนี้คือผมมองว่าคือ skill มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วนะครับนะทั้ง2ใบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่แนะนำกันเลยดีกว่าเนาะไป let's go.